สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ของผมอยู่นะครับ โอเค วันนี้มาอัดวิดีโอในรถนะครับนะครับ ก็ อ่ามีเรื่องมาแนะนำนะครับมาแนะนำเรื่องของ การใช้กล่องลิงก์กับวิทยุสื่อสารนะครับ จากที่ทำกล่องลิงก์มาเนี่ย สิ่งที่พบที่เจอบ่อยๆก็คือ ไฟ ไฟของอะไร ไฟของวิทยุสื่อสาร มันเข้ามาที่โทรศัพท์ ถามว่า มันเข้ามาได้ยังไงนะครับ ทุกคนก็สงสัยเนาะ วิทยุสื่อสารก็ไฟแบตเตอรี่กี่โวลต์อะ ไม่เกินสิบสองโวลต์เนาะ กี่แบตอะประมาณเจ็ดจุดกว่านะครับ นะ ไม่น่าจะมีไฟที่ ทำให้โทรศัพท์พังอยู่แล้วนะครับ กล่องลิงก์ แต่ไฟที่ว่าเนี้ยมันเหมือน วิ่งเข้ามาในโทรศัพท์ แล้วมันเสียงวีด อ่า ถามว่า มันมาได้ยังไงครับหนึ่งองค์ประกอบคือ วิทยุสื่อสาร วิทยุสื่อสาร สอง โทรศัพท์ กล่องไม่เกี่ยวนะ อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างนะว่ากล่องไม่เกี่ยวครับ เพราะ วิทยุสื่อสารกับโทรศัพท์มีไฟทั้งคู่ กล่องผมไม่มีไฟนะ กล่องผมไม่ใช้ไฟเลย เลยไม่มีไฟเข้าหาทั้งสองฝั่ง จะมีไฟจากวิทยุสื่อสารและโทรศัพท์เท่านั้นนะครับ โอเค นะครับ วิทยุสื่อสารหน้าตาเป็นแบบนี้นะนะครับ เมื่อเรา เชื่อมกับกล่องลิงก์แล้วนะครับ บางคน ใช้ก็กลัววิทยุสื่อสารนะแบตหมด ก็ตั้งชาร์จเลยตึ้ง ปุ๊บ มันก็ชาร์จแบตตลอดเวลาตลอดไปนะครับ ถึงไม่ต่อกล่องลิงก์ท่านสังเกตดูครับว่าถ้าท่านชาร์จบ่อยๆตั้งไว้นะครับ แบตเตอรี่ข้างหลังร้อน ถึงมันจะตัดก็จริงนะ อันนี้ความคิดผมนะ ท่านอื่นไงผมไม่รู้นะ แบตเตอรี่ข้างหลังร้อนนะครับ แป๊บหนึ่งขออนุญาตเดินหน้านิดนึง เดี๋ยวเขาจะด่าครับ โอเค แบตแบตเตอรี่ข้างหลังร้อน เมื่อข้างหลังร้อนเสร็จปุ๊บเนี่ย ความร้อนที่อยู่ใน ในแบตเตอรี่อะ ความร้อนที่อยู่ในแบตเตอรี่ครับ มันสะสมทั้งแบตเลยนะ มันมีความร้อนอยู่ ถ้าลองคิดดูดีว่า มันเชื่อมติดกับแผงวงจรนะ ไม่ได้แตกต่างกันนะ ก็คือเมื่อแบตเตอรี่มันร้อนเสร็จปุ๊บ แผงวงจรนี้มันก็ต้องร้อนไปด้วยสิ เพราะเราชาร์จตลอดเวลา เมื่อชาร์จตลอดเวลาปุ๊บ ไอ้บอร์ดที่อยู่ข้างใน พี เอ ภาครับคำส่งที่อยู่ข้างใน มันร้อนตลอดเวลา เพราะมันมีไฟเข้าไปตลอดเวลา ถึงถ้าไม่กดคีย์ก็จริงเหอะ มันจะมีไฟเลี้ยงตลอดเวลานะครับ นะเพราะเราท่านเปิดเนี่ย ท่านเปิดไว้มันก็ต้องมีไฟเลี้ยงตลอดเวลา เมื่อไฟเลี้ยงเสร็จปุ๊บเนี่ย พี เอ มีปัญหาแน่ครับ ผมเคยแล้วนะครับผมชาร์จไว้เลย ชาร์จทิ้งไว้เลยครับก็เปิดฟังเปิดอะไรสักพักเอมาวัดวัตต์ พี เอ หายครับ นะเพราะความร้อนสะสมในนี้มันมีเมื่อโอเคเมื่อท่านมาเสียบกล่องลิงก์ผมนะครับท่านต้องเสียบตรงนี้ถูกไหม ท่านเสียบไม่ว่าจะสายคู่หรือสายล็อก ไฟที่เราท่านเสียบชาร์จตลอดเวลาเนี่ยมันมีความร้อนอย่างนี้ มันก็เหมือนท่านมีไฟวิ่งอยู่ในบอร์ดครับ ไฟมันวิ่งอยู่ในบอร์ดเสร็จปุ๊บ ไอ้ตรงรูเนี้ยมันก็เชื่อมติดอยู่กับบอร์ดอยู่ มันก็จะไหลเข้ากล่องเข้าไปหาโทรศัพท์มันก็เป็นสัญญาณวีดสัญญาณหอนสัญญาณฮอนหลักการเดียวเหมือนกับเครื่องเสียงครับไม่แตกต่างกัน เครื่องเสียงก็จะมีปัญหาที่ว่ามีวีดมีฮอน ก็เขาใช้ไฟตลอดเวลานะครับมันก็เลยต้องมีตัวกรองตัวแปลงตัวอะไรเพื่อดักเสียงแต่ดักยังไงอ่ะมันก็ต้องมีไฟอยู่ดีเพราะไฟมันเลี้ยงอยู่ตลอดเวลาครับมันก็จะมีสัญญาณที่วีดสัญญาณที่หอนเหมือนกันครับกล่องก็หลักการเดียวกันมันก็จะไปหอนดังที่โทรศัพท์บ้าง นะครับแล้วก็มาที่วิทยุสื่อสารบ้างแต่วิทยุสื่อสารเนี่ยยิ่งเก่าครับยิ่งเจอครับ อันนี้เครื่องใหม่นะ เครื่องใหม่สองสองความถี่มันก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่ครับนะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ถามว่าร้อนไหมมันเวลาผมชาร์จบ่อยๆก็แนะนำนะครับแนะนำนะ ให้ทำเป็นแบบนี้ครับ เซิร์ฟเวอร์ดีกว่าครับนะ อ่าสวัสดีนะครับมาต่อนะครับเมื่อกี้ผมพักวิดีโอไปแป๊บหนึ่งนะครับ ดีสตาร์ทรถแล้วก็ขับออกมาจากที่ที่จอดอยู่นะครับ โอเคนะครับเมื่อกี้ผมพูดถึงค้างถึงตัวนี้ไว้นะครับ คือ อันเนี้ย มันก็คือเซิร์ฟเวอร์ที่เสียบจุดบุหรี่ นะครับหรือท่านถ้าท่านมีชุดแปลง ที่มันเป็นกล่องแปลงไฟนะครับที่ใส่เนี้ยหลังแบตเตอรี่วอลครับ ได้นะครับก็ใช้ชุดนี้ดีกว่า เพราะไฟอ่ะมันวิ่งเข้าตรงนี้ครับ เข้านี้นะ มาเข้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันไม่มีแบต ไม่มีแบตความร้อนมันก็ไม่เกิด เย็นครับมันเย็น ไฟก็จะถูกวิ่งเข้าตามสายเนาะแล้วเข้าไปหาจ่ายจ่ายตรงไป คือไม่ได้มีพลังงานที่อะไรเก็บไว้เพื่อสำรองไฟหรือมีแบตเตอรี่นะครับนะ ก็คือตัวเนี้ยผมแนะนำนะอันนี้มันไม่ได้แบบตรงรุ่นกับวิทยุสื่อสารเมื่อกี้นะไม่ได้ตรงรุ่นกันนะโอเคให้หยิบก่อนนะครับ มันไม่ได้ตรงรุ่นรุ่นนี้นะแต่รุ่นเนี้ยมีเหมือนกัน เป็นเซิร์ฟเวอร์เขาเรียกเซิร์ฟเวอร์นะเซิร์ฟเวอร์เอ่อชาร์จเราไปเที่ยวไปทริปอะไรพวกเนี้ยเราก็ใช้ได้นะครับที่เสียบจุดบุหรี่รถยนต์แล้วก็ตรงนี้ใส่ข้างหลังแบบปุ๊บไฟก็วิ่งผ่านจ่ายตรงเข้าไปคือมันไม่มีแบตเตอรี่นะครับ มันทำให้เครื่องวิทยุสื่อสารมันไม่ร้อน เนี่ย ถ้าลองสังเกตดิ ถ้าท่านเอาโทรเอาโทรศัพท์ของท่าน ไปชาร์จ แล้วก็เสียบหูฟัง บางทีมันจะมีเสียงวิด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 มา หนึ่งอ่าแต่พูดมันพูดถึงเรื่องไฟฟ้าเลยใช่ไหม ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะแต่เนื่องเนื่องจากประสบการณ์ ไฟบ้านแต่ละคน อ่าเขาเรียกอะไรนะ บางบ้านก็มีกาว บางบ้านก็ไม่มีกาว เวลาไม่มีกาวเสร็จปุ๊บเนี่ย ไฟที่มันเกิน หรืออุปกรณ์เราที่ มันค่อนข้างไม่ดี มันก็จะไฟรั่วอุปกรณ์ได้ ท่านลองเอาวิทยุสื่อสารรุ่นเก่าๆไปชาร์จครับ เก่านะเก่าๆเลย แล้วไปชาร์จกับ แท่นชาร์จ ถ้ามาจับพวกน็อตพวกนี้ครับ พวกน็อตพวกเนี้ย พวกคลิปน็อตพวกเนี้ย น็อตที่อยู่ตามเครื่องอะไรพวกเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย มันไฟดูดนะ ผมเคยลองนะ ดูดนะ นะ เพราะมันอาจจะไม่ได้มาแบบโหดูดแล้วตาย มันก็จะมีไฟที่เกินมา ผมบอกเลยว่าไฟสองร้อยยี่สิบบ้านเราอ่ะ เราพูดกันเลยว่าสองร้อยยี่สิบ แต่จริงๆอ่ะ การไฟฟ้าปล่อยมาน่ะ เกินอยู่แล้ว เกินร้อยยี่สิบอยู่แล้ว อุปกรณ์บางตัวมันคือว่าเนื่องเขียนว่าร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบถึงร้อยสี่สิบ เพราะก็ทำเพื่ออุปกรณ์ไม่ให้ไฟเกินกว่านี้ ถ้ามันไฟเกินมาสักสองร้อยแปดสิบ อุปกรณ์ก็ระเบิด ไม่ใช่ไฟฟ้าก็ระเบิด นะครับ ก็คือเขาก็ทำ safe ไปแล้วว่ามันเกิน ถามมันเกินไหมมันก็เกินไง เมื่อมันเกินมาปุ๊บ เกิดเนี่ยเราไปชาร์จปุ๊บจับร้อนครับ ไฟดูดก็มีนะ ผมดูดดูดประจำ นะครับ ก็ถึงบอกว่าถอดแบตออกใช้เป็นแบบอย่างนี้ดีกว่า แล้วท่านก็ไปซื้อกล่องที่มันเป็นแบบเซิร์ฟเวอร์มา เซิร์ฟเวอร์มามันเป็นเหลือ switching ก็ได้ switching ครับ switching ก็ได้ switching ที่แปลงไฟใส่ตรงนี้ได้นะครับ มีตัวเสียบจุดบุหรี่ได้นะครับ ก็ซื้อมาใน Shopee Lazada มีเยอะครับ มีขาย มีขาย ก็จากสองร้อยยี่สิบแล้วก็แปลงมาเป็นเท่ากับค่าที่เราใช้วิทยุสื่อสารนะครับนะนะ ผมมองได้เลยว่าประมาณนั้นนะครับ แล้วเวลาท่านเสียบไมค์อ่ะ เสียบไมค์อ่ะครับ เนี่ย เวลาไมค์มันเข้านี้เนาะ เสียบไมค์เข้าเนี้ย ไอเนี้ยขาเนี้ยมันก็เป็นเหล็กไง เนี่ย ไฟมันก็เข้าอยู่แล้วนะครับ แต่ถามว่าทำไมไม่ดูดเนี่ย ก็นี่มันเป็นพลาสติก มันก็ไม่ดูดครับ ลองท่านไปจับวงจรข้างในสิ เวลาท่านชาร์จ ผมว่ามันมีรั่วมาอยู่แล้ว มันเกินอยู่แล้ว เรื่องปกติครับ มันก็เลยทำให้ มันไปเข้าที่โทรศัพท์ ที่ผมบอกนะครับ เข้าที่โทรศัพท์ แล้วโทรศัพท์ก็ยิ่งท่านชาร์จโทรศัพท์ด้วย ชาร์จวิทยุสื่อสารด้วย มันก็วิ่งเข้ากล่องหากันครับไฟอ่ะ มันอาจจะมาแบบไม่ชั่นไม่ขั้นว่าทำให้กล่องเสียหาย วิทยุสื่อสารเสียหาย โทรศัพท์เสียหาย ก็ถึงบอกว่า เขาถึงไม่ให้ชาร์จแบต ทิ้งไว้ตลอดเวลาไง คือให้มันคลายประจุบ้าง คือให้มันคลายประจุแล้วก็เริ่มชาร์จใหม่ครับประจุแล้วก็เริ่มชาร์จใหม่ วอก็เหมือนกันครับ แบตเต็ม อุ้ย แบตผมเต็มตลอดเวลา ผมไม่ดีนะ ความคิดผมไม่ดีนะ คือให้มัน คายประจุออกมาบ้าง ปล่อยออกมาบ้าง ปล่อยมาบ้าง แล้วก็ชาร์จใหม่ ปล่อยมาแล้วชาร์จใหม่ ปล่อยแล้วชาร์จใหม่ คราวนี้เวลามันเต็มท่านชาร์จตลอดตลอดอะผมว่าแบตมันเสื่อมนะ อันนี้ความคิดผมนะ ความคิดผมนะ ท่านอื่นผมไม่รู้ว่ายังไงนะ ท่านอื่นอาจจะมีความรู้ที่รู้มากกว่าผมอีก รู้เรื่องวิทยุสื่อสารที่ที่คอมเมนต์มาบางท่านก็รู้เรื่องวิทยุสื่อสารแบบโอ้โหแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย บางท่านก็รู้เรื่อง Zello ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ผมเนี่ยบอกได้เลยว่า ไม่รู้เยอะนะ ไม่ได้รู้เยอะนะครับ แต่อาศัยประสบการณ์ที่ทำก็เลยมาบอก ผมไม่ได้มาสอนนะ ผมแค่มาบอกว่าผมสัมผัสและเจออะไรมาบ้างกับที่เรียกอะไรอ่ะ กับวงจรที่ผมทำกล่องที่ผมทำแล้วผมก็จะลองวิทยุหลายหลายหลายยี่ห้อนะ หลายแบรนด์โทรศัพท์ตอนนี้ผมมีทั้ง Samsung Oppo Vivo Lava เอ ไอ เอส โอ้เยอะหลายเลยครับ คือเตรียมโทรศัพท์มาเพื่อทำวงจรโดยเฉพาะเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกว่ากล่องอ่ะบางทีกล่องไม่มีผลอะไร เพราะกล่องมันก็เป็นเหมือน เหมือนถังน้ำถังนึงอ่ะ ถังน้ำพักไว้ เพื่อจะปล่อยสัญญาณไปหาโทรศัพท์ เพื่อจะปล่อยสัญญาณไปหาวิทยุสื่อสาร ท่านก็เลยต้องมีที่พัก หลักการคือมันต้องมีที่พักอ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งว่า มีคนถามว่า ใช้สายเส้นนี้ได้ไหม ใช้สายเส้น อ่าโอเคนะ มาพูดถึงเรื่องไอ้ที่ว่า กล่องนะครับ ที่เป็นสัญญาณพักน้ำอะไรทักอย่างเนี่ย อันนี้ผมเปรียบเทียบนะ ท่านอย่าไปซีเรียสนะ อย่ามาดราม่าผมนะว่าท่านไปเปรียบว่าผมไปเปรียบเทียบกับถังพักน้ำนะ ต้องมองงี้ครับ วิทยุธานิน อ่ะ ไม่ธานินดีกว่า วิทยุเข็มอ่ะ รุ่นเก่าๆอ่ะ ท่านคิดว่ามันจะมีเสียงออกมาดิจิตอลไหมอ่ะ ไม่มีหรอก อ่า วิทยุสื่อสารก็เป็นอนาล็อกตัวหนึ่งครับ เป็นสัญญาณเสียงอนาล็อกครับ นะ เราส่งจากอนาล็อกผ่านกล่องมาเข้าที่โทรศัพท์ แปลว่ากล่องเนี้ยมันจะถูกแปลงก็คือจากอนาล็อก สัญญาณเสียงอนาล็อก ท่านสังเกตไหมเสียงมันจะแตกเสียงมันจะพร่านะครับ ส่งมานะ หากล่องกล่องก็จะแปลงส่งไปหาโทรศัพท์เอ่อโทรศัพท์ แล้วท่านสังเกตได้ว่าทำไมโทรศัพท์มันรับเสียงแบบนั้น ก็เพราะเสียงอนาล็อกมันไม่ได้เป็นเสียงดิจิตอลไง มันก็ความคมชัดความอะไรมันก็ไม่มี แต่ทำไมจากโทรศัพท์ผ่านกล่องไปหาวิทยุสื่อสาร เสียงมาถึงเพราะ เพราะดิจิตอลความคมชัด เอ่อ เอ่อ ความละเอียดของเสียงมันก็มีอยู่ในนั้นอยู่แล้วไง มันก็เลยทำให้มันเสียงมันต่างกันนะครับ แล้วก็อยู่ที่ อันนี้ก็มาอยู่ที่ผู้ผลิตละ ผู้ผลิตกล่องเนี่ย เขาจะใส่อุปกรณ์ค่าเท่าไหร่ไป อย่างผมลองเนี่ย ผมลองค่าของผมเนี่ย ก็โอเคละ เสียงก็โอเคแล้ว แต่ผมก็อยากจะพัฒนาให้เสียงมันดี ผมก็จะใส่ตัวเพิ่ม ตัวค่าเพิ่ม เวลาค่าเพิ่มใส่มา เออ เสียงมันคมเว้ย เสียงมันนุ่มเว้ย แต่ถ้าใส่มากก็ไม่ดี มันก็ใช้ไม่ได้ มันก็ต้องอยู่ที่จะขยับ step ขยับมาอีกเท่าไหร่นั่นแหละ ผมถึงบอกว่าวงจรแต่ละวงจรไม่เหมือนกัน อย่างผมทำ Zello เข้า เอ่อ วิทยุสื่อสารเข้า Zello อ่ะ เสียงมันก็อีกแนวหนึ่ง แล้วก็กล่องที่ผมทำเข้าวิทยุสื่อจากซื้อวิทยุสื่อสารเข้า ซี สาม ก็เสียงอีกแนวหนึ่ง ความคมไม่เหมือนกัน ความนุ่มก็ไม่เหมือนกัน อย่างเข้า ที สาม เนี่ย นุ่มมาก เสียงเหมือนทุ้ม มันนุ่ม มันไม่มีแหลม มันไม่มีแตก แต่ Zello เนี่ย ทั้งแหลม ทั้งแตก ทุ้มนิดนึง แต่ทุกอย่างก็ไม่แตกต่างกัน หมายถึงว่าไม่แตกต่างเรื่องของการใช้งานนะ แต่เรื่องเสียงก็ตามนั้นตามสภาพครับ เพราะถ้าเพิ่มค่ามากเกิน มันก็ไม่ได้ ก็เลยต้องเอาค่าที่มันลงตัวสำหรับมัน ก็เลยต้องทดลองบ่อยๆ บางคนบอกโอ้พี่ขายแพงจังเลย จริงๆอะนะ ถ้าผมมีตังค์รวยๆเนี่ยนะ ผมคงไม่ขายแพงหรอก แล้วผมก็ไม่ได้ขายแพงนะทุกวันเนี้ย ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ขายแพง คือผมก็ไม่ได้คนรวยนะ ก็อย่างที่บอกหลายๆคลิปครับว่าผมวิ่งไปเนี่ย ผมคิดให้ ถ้าคนซื้อของของผมมันจะรู้ว่า เออ มันก็สมกับราคามันนะ อย่างอาชุดเล็กอะ ผมขายสองร้อยห้าสิบรวมส่งเนี่ย ท่านคิดว่ามันแพงไหมอะ กับท่านไปต่อลิงก์วิทยุสื่อสารเข้าโทรศัพท์แล้วท่านก็พกพาได้ นะ มันก็ต่างกันไง คิดเรียกอะไรนะ คุณ อ่า ราคาก็สมเหตุสมผลที่ให้ทุกคนจับต้องได้นะครับ ถามว่าผมได้อะไรตรงนั้นเหรอ ผมมานั่งคิดทุกวันนี้ที่ผมทำเนี่ย ผมแทบจะไม่ได้เหลืออะไรเลยนะ ท่าน ท่านโอนตังมา ผมก็ไปทำ ซื้อนู่นซื้อนี่ แต่ละงวดก็ไม่เหลือ อ่ะ เวลาซื้อ ซื้อโอนตังมาไม่ใช่ผมจะต้องซื้ออุปกรณ์เนี่ย ก็ต้องมีค่าตะกั่ว ค่าไฟ ท่อหด โอ้ ค่าไฟแช็กที่จะมาลนท่อหด มันต้องซื้อทุกงวดนะ เวลามันหมดก็ต้องซื้อไง มันไม่ใช่ว่าเสกขึ้นมาแล้วมันได้เลย ไม่ใช่ไง นั่นนะครับ ก็ถึงบอกว่าไม่ ไม่ได้ขายแพง ขายที่ ที่ทุกคนจับต้องได้นะครับ นะ ต้อง ต้อง ต้องได้นะครับ ส่วนท่านที่รับไปขายต่อ อันนี้ผมไม่รู้นะ ท่าน ถ้าแน่นอนอยู่แล้ว ราคาจากผมไปมันต้องแพงอยู่แล้ว ในมุมมองของท่าน เพราะถ้าท่านเอาไปท่านไปขายต่อไม่ได้ไง ท่านก็มองว่าเดี๋ยวมันก็จะโดดราคาโดดไปอะไรประมาณนี้ครับ ธรรมดาเขาผมผมผู้ผลิตเนี่ยผมคิดราคาที่ไม่แพงมากครับ ราคาที่ผม หามาทำให้ท่านได้ไม่แพงมากไปครับ ส่วนท่านจะไปขายต่ออะไรยังไงนี่ผมไม่ทราบเนี่ยท่านจะมาตั้งราคาไงผมไม่ทราบ ท่านจะว่าแพง ก็ว่าแพงครับ เพราะท่านบวกราคาไม่ได้แต่ถ้าท่านบอกว่าเออราคาเนี้ยบวกได้นิดหน่อยถ้าลองมองคิดว่าท่านไม่ได้ทำนะ ผมก็นั่งดมตะกั่วทุกวันนะ เนี่ยดมตะกั่วทุกวันเลยนะ ความเสี่ยงมันมีเยอะกว่านะ อันนี้แค่บอกเฉยๆนะครับนะอ่ะโอเคนะย้อนกลับมาพูดถึงเรื่องของไอ้นั่นแหละ คือ พยายามอย่าชาร์จบ่อยครับ พยายามอย่าวางไว้บนแท่นชาร์จวิทยุสื่อสาร ไม่ว่าคุณจะเชื่อมต่อกล่องนะคุณพยายามอย่าวางไว้บนแท่นชาร์จพยายามอย่าเสียบโทรศัพท์ทิ้งไว้ครับ กระแสไฟที่เกินมีแน่นอนทำให้อุปกรณ์มันวีดครับนะแค่นี้แหละ ที่ผมจะบอกครับ แต่ผมก็ยกตัวอย่างให้ว่ามันคือต้องใช้แบบไหนนะครับนะโอเคว่าคลิปนี้ก็จบแค่ประมาณเท่านี้นะครับก็นานๆได้เจอหน้ากันทีนะครับก็เดี๋ยวผมก็ต้องกลับไปทำวงจรทำกล่องเหมือนเดิมครับมีลูกค้าสั่งมานะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีครับผม